ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาเจอกับไดโนเสาร์ช้างแล้วก็พี่โทมัสนะคะ เราจะมาให้พี่โทมัสวิ่งในรอบนี้เลย ไหนดูดิ พี่โทมัส ดูหน้ามันก่อนเลย สวัสดีพี่โทมัส
เดินกดตรงนี้
ตึดึง ประกอบพี่โทมัสก่อน ตึดึง ตึดึง ไหนดูดิ โอ้ คันนี้ต้องเป็นคันสุดท้าย เพราะว่ามันไม่มีตัวต่อนะครับผม จะดึงแน่ไปดูดิว่ามันจะเดิน มันจะไปได้หรือเปล่า ไหนเปิดตรงไหน อ้าว พี่โทมัสของเรา เกิดอะไรขึ้น เราใส่ถูกไหม ไหน โอ้
เก็บมาได้ไหม
โอ้พี่โทมัสไม่สามารถไปตรงนู้นได้ ว้ายอ่ะนี่เป็นไงน้องๆ พี่โทมัสไปได้นะจ๊ะ อ้าว พี่โทมัส ไหนดูพี่ช้างดูดิ แม่ช้างกับแม่ไดโนเสาร์นะจ๊ะ
มีแต่ตัวละครเดิมๆ ซ้ำ วนไป
โอ้โห ถึงจะเอียงแต่ก็เก่งนะจ๊ะ ว้าว นี่เอียงข้างไปเลย อ้าว แม่ไดโนเสาร์บ้าง โอ้โห ไม่รอด ไม่รอด เอาไปเลย ไปเลย ไปต่อ ไปต่อ นี่ พยุงกันเข้าไปเลยอุ้ยไม่ได้ ไม่ได้หรอ อืม ไป ฮู้ฮู้ฮู้โอ้โห มันไปได้ เป็นไปได้ มันไปได้ มันต้องไปได้ มันต้องไปได้ โห น้องๆ ดูดิ มันไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไหน แม่ช้างต้องขึ้นไปนะคะ โอ้โห สไลด์ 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 ไม่เอาลูกด้วย ไม่เอาลูกด้วย ไม่ต้องการลูก โอ้โห ดูแม่ไดโนเสาร์บ้าง ไหน เป็นไง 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 เจ๊งเหมือนกันเลย ว้าว โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย